ตรุษจีนกันเลยค่ะสำหรับเอ่อเปิดศักราชใหม่นะคะ ก็มาเพื่อเรียนเชิญทุกๆคนละค่ะว่าเออใกล้เข้าสู่เทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ก็ใครที่อยากจะมากินมาช็อปมาเที่ยวทั้งจ่ายไหว้เที่ยวเนี่ยก็มาที่นี่ได้เลยหรือว่าก็มีมาวันนี้มาในลุคแบบเครื่องประดับจัดเต็มมากเหมือนแบบ feel องค์หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มี inspiration มาจากหงส์แล้วก็ดอกเหมยเพื่อสื่อถึงความเป็นสิริมงคลก็มาทั้งทองร้อยแปดบาท แล้วก็มาเป็นเครื่องประดับเพชรทับทิมก็จัดเต็มมากค่ะวันนี้
อ่ากับเครื่องหัวเป็นยังไงบ้างอ่านกันเขาเรียกว่าใส่นานไหม
อลังการมากหนักไหม
ใส่นานค่ะ <laughs> คือต้องหาองศาดีๆว่าคือต้องให้เขา balance กันสองข้างอะไรอย่างเงี้ย มีน้ำหนักนิดนึงเพราะว่าเป็นทองคำแบบแท้ด้วย แล้วก็เออมีหลายชิ้นด้วยที่เอามาประกอบกันค่ะ แต่ว่าเพื่อความสวยงามเราจะทนได้ค่ะ
เออตอนเดินเกร็งไหมคะ
คือไม่ได้เกร็งขนาดนั้นเพราะว่าคือ fix ดีมากค่ะ ก็จะเห็นว่าแบบเออยังหมุนได้อยู่อะไรอยู่
หนูนั่งเรียกเบลไม่ค่อยหันเพราะหนักหัวหัน
อ๋อคอแข็งคอแข็ง
<laughs> มันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็คือแบบเดี๋ยวกลัวเคลื่อนเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวอะไรใช่ค่ะ
องศา
แต่พี่กัดคุมแน่นเลยนะ
ใช่ค่ะพี่กาดเป็นห่วงเราหรือเป็นห่วงอะไรเอ่ย
อ่าแล้วเครื่องที่คอเป็นยังไงบ้างกับมูลค่า
<laughs> อ๋อก็ก็แน่นอยู่ค่ะก็เจ็ดหลักอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมอย่างนี้เทียบกับที่ในเซฟของคุณแม่ได้ไหมยมีเซตอย่างนี้ไหมย
วันนี้จัดเต็ม <laughs> ไม่มีจ้ามีแบบแม่จิ๋วจิ๋วเองค่ะ
อื ม
แม่ไม่เคย request หรอกของขวัญตรุษจีนเนี่ย
คุณแม่เหรอคะ
ขอสักแผงหนึ่งได้
เซตเนี้ยเซตเนี้ย
โอ้โห
ไหม
แม่จ๋าเชื้อจีนเราอยู่ตรงใด
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าที่บ้านฉลองทุกเทศกาลอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
อ่ะอยากให้เบลฝากกิจกรรมตรุษจีนที่เซ็นทรัล
แคมเปญนี้หน่อย
ค่ะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะใครที่อยากมาเออรับบรรยากาศตรุษจีนค่ะก็สามารถมาที่นี่ได้เลยและที่สำคัญคือถ้าใครอยากจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เขาก็อัญเชิญมาให้ด้วยค่ะยังไงก็เรียนเชิญด้วยนะคะ
ที่เดียวจบครบ
ค่ะที่เดียวครบจบเลยค่ะ
อื
เออ
มอย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเราไม่มีเชื้อจีนแต่คนข้างๆเราเป็นจีนจีนเลยนะ
อ๋อเหรอคะ <laughs> ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกคือฉลองทุกเทศกาลอยู่แล้วไม่ว่าจะแบบเรามีความเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องคือเราก็นับถือหมดแหละอย่างเงี้ยค่ะ
เอาหมด
วิวเขาชวนไปฉลองตรุษจีนบ้านเขาไหม
เอ่อยังไม่มีการพูดคุยค่ะ
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้มี plan ค่ะ
อ๋อ
จริงๆมันมีเกณฑ์ไม่ใช่ต้องไปเจอครอบครัวเขาเพราะครอบครัวเขาค่อนข้างใหญ่
เอ่มก็ถ้าตอนแรกๆก็จะตื่นเต้นนิดนึงค่ะเพราะว่าแบบคนเยอะแต่ว่าคือที่บ้านก็น่ารักค่ะก็บรรยากาศดีแบบสนุกสนานเฮฮา ค่ะ
แสดงว่าพิธีจีนเราก็ได้อยู่
อะไรอ่ะ
ที่ที่จีนเราก็ได้อยู่
หลายหลายคนเออหลายคนแซวว่าชุดนี้เป็นชุดยกน้ำชา
ปรับตัวปรับตัว
อ๋อเหรอคะเอ้ยเบอร์นั้นเลยเหรอคะ ใช่เหรอคะเขา
โอ้
โยนผ้ากันด้วยเหรอ
โอ้
เออ
เออ
เออความจริงเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออไม่ว่าจะแบบเหมือนพิธีของอะไรอ่ะเบลก็เบลก็ร่วมด้วยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเท่าที่แบบเหมือนคนเห็นอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ร่วมได้หมด
แสดงว่าทุกวันสำคัญเราสามารถไปได้หมดหมายถึงว่าตรุษจีนสงกรานต์อะไรเงี้ยเบลก็คือ
ใช่เพราะว่าเราชอบเทศกาลมาก ค่ะ
เอ มอ่ะอย่างล่าสุดกับภาพที่แปดวิทำให้คนฟินแฟนเขาแต่เราฟินมาก
เปิดประตูครอบครัว
แฟนเขาแต่เราฟิน
อ๋อ
สัตหีบใช่ไหม
เออ
อ๋อค่ะใช่ก็มีโอกาสไปทะเลกันอะไรเงี้ยก็ไปกับครอบครัวคุณวิวนั่นแหละค่ะ
เออ เออแต่คลิปออกมามีสองคนไงวัดป่า
เออเออ
<laughs> ก็คือไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> ความจริงแล้ว
แปดวิ
<laughs> ก็เดินผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคือก็มันเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็คนค่อนข้างเยอะค่ะก็จะได้เจอเหมือนว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคนที่ติดตามเขาก็ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยถ่ายคลิป
เออ
อืม
ค่ะ
แต่หลายคนบอก
หลายคนแซวว่าเป็นบอดี้การ์ดคุ้มกัน
โอ้ไม่หรอกไม่หรอกค่ะก็ปกติแหละเพราะว่าด้วยความที่เหมือนคนเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ปกติเขาก็ดูแลเบลดีแบบตลอด
ก็ดูแลตลอดค่ะ
อืมอย่างเวลาอย่างเวลาเดินอย่างเงี้ยแล้วแล้วคนแบบว่าให้ความสนใจมันรู้สึกไงมันเก่งไหมหรือว่ามันต้องแบบมือไม้จะไปอยู่ตรงไหนแล้วไง
ไม่ได้คิดอะไรถึงขนาดนั้นแต่ว่ามันก็แบบมันก็เขินๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยาก take attention ก็ทุกคนก็เออทานข้าวทานอะไรต่อไปเถอะค่ะอะไรประมาณนี้
แสดงว่าเรารู้ใช่ไหมว่าคนที่ในร้านเขาค่อนข้างที่จะแบบว่า
เขาก็มอง
ก็เขาก็มองเลยก็มีเรียกชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอถ่ายหน่อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขามีอุ๊ยอุ๊ยแซวๆอย่างนี้ไหม
ไม่ค่ะไม่
แล้วคุณแล้วคุณบิวเขาเขินไหมคะ
ก็ค่อนข้างเขาไม่ค่อยเหมือนชินกับการออกสื่ออะไรอย่างงี้ด้วยไงคะ
เออ เออ
เขาว่าไงบ้างคะได้ได้โดนได้โดนถ่ายเยอะแยะทั้งร้าน
ความจริงก็ไม่ได้ว่ายังไงอะค่ะคือเหมือนทุกคนก็ค่อนข้างน่ารักกับเราด้วยไม่ได้มารบกวนความเป็นส่วนตัวหรือตอนกินข้าวหรือตอนอะไรก็คือจะไม่มีอะค่ะก็เลยแบบโอเค
เบลรู้สึกไงหลายคนพอเราถ่ายเราบอกพี่เบลขอถ่ายหน่อยค่ะอย่าไปซาฟารีเวิลด์ก็ขอถ่ายหน่อยค่ะขอถ่ายหน่อยค่ะมันรู้สึกไงที่เขาให้พื้นที่เรา
คืออะอย่างล่าสุดเบลไปดูหมูเด้งอย่างเงี้ยคือทุกคนก็น่ารักมากคือเขาก็เห็นเบลนะแต่ก็เออเขาก็ถ่ายถ่ายเองอะแบบเหมือนถ่าย candid อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือค่อนข้างให้ความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ
อืม ต้องต้องเตรียมแบบวิวไหมให้แบบทำใจนิดนึงอะไรอย่างงี้
คือเบลก็อธิบายแหละค่ะแต่ว่าคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรด้วยความที่เขาไม่ได้รู้จักวงการนี้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเหมือนกระแสจะอะไรขนาดนี้อย่างเงี้ยก็ต้องต้องปรับตัวนิดนึงค่ะ
อืมอย่างอย่างช่วงเดือนที่แล้วที่เขาไปลงเรือยอชต์ไอ้ลงเรือเจ้าพระยาแล้วอุ้มหมา
เออ
อ๋อค่ะ
หลายคนก็เข้าไปเม้นว่าเกิดเป็นเบลไม่ได้เกิดเป็นหมาแทนก็ได้ไหมเห็นใช่ไหมรูปนั้นน่ะ
เห็นค่ะแต่ว่าก็เหมือนคนอื่นส่งมาให้ดูอีกทีก็เออตลกดีเดี๋ยวนี้แบบชาวเน็ต
เออเออเออ
create อ่ะ <laughs> ค่ะ
เออ
เออแล้วคุณวิวเขามียังไงบ้างกับ feedback กับเม้นนี้
ก็เขาก็บอกว่าเออก็ชาวเน็ตตลกดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อืมโอเคครับ
อ่ะวันเกิดวันเกิดที่ผ่านมาค่ะ อ่ะยังไงคะดู
ค่ะ
อ่า คนเต็มเลย
ทำไมหรอ
วันเกิด
วันเกิด
วัน
ทำอะไร
ที่ผ่านม
เกิดวันเกิ
บ้าง
า
ดพิเศษกว่าทุกปีแน่นอน
พิเศษกว่าทุกปีในแง่ที่ว่าอยู่ประเทศไทยคือ
อ่า
ก่อนหน้าเนี้ยส่วนมากจะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วชอบเที่ยวข้ามปีไงคะแบบฉลองปีใหม่ด้วยแต่ว่าปีนี้เออ
ค่ะ
ตัดสินใจกลับมาแบบเร็วหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็มีปาร์ตี้แบบเล็กๆเป็นหมูกระทะแล้วก็ชวนเพื่อนๆมาก็ปาร์ตี้ birthday ด้วยคริสต์มาสด้วยปีใหม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะที่บ้านใช่ก็เป็นบรรยากาศแบบชิลๆไม่อะไรอยู่ที่บ้านค่ะ
รวบตึงเลย อื อ่ะแล้วไง
วันเกิดปีนี้ก็คือมีของขวัญพิเศษ เป็นคนพิเศษนี้ด้วยไหมคะ
อุ้ย <laughs> เออก็เออ <laughs> ก็ใช่ก็ได้ ค่ะ
ระหว่างของขวัญที่เขาให้กับวิวอันไหนพิเศษกว่ากัน
กับอะไรนะ
ของขวัญที่วิวให้กับตัววิวที่มาเป็นแฟนเราอันไหนพิเศษกว่ากัน
เออ
มันเป็นคำถามอะไรกันเนี่ยช่วยด้วย
มงลงแล้วนะเนี่ยเนี่ยเออคำถาม
เออ ก็งงก็ก็ทุกคนก็เป็นของขวัญของเบลนั่นแหละค่ะ
เออ
เออคนอยู่รอบตัวก็ทุกคนที่ทำให้เรามีความสุขเรายิ้มได้หรือแบบเออ happy อย่างเงี้ยก็ทุกคนก็ถือว่าเป็นของขวัญ
ไอ้อย่าง
อืม
ค่ะ
เขาทำอะไรให้เรา happy บ้างคะ
อะไรนะ
เขาทำอะไรเรา happy บ้างคะเขาทำอะไรบ้างให้เรา happy
ก็ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรก็ happy แหละ ค่ะ
ไม่ต้องการ
อะไรหรอ
ไม่ต้องการ
อะไรก็แค่เขาเป็นเขาอย่างงี้ไงอืมก็โอเคแล้วค่ะ
อ๋อ
อ่ะเขามีให้ของขวัญเลยไหมคะ
มีค่ะก็มีอยู่ค่ะ เอาเงียบจัง <laughs> ก็มีก็
นิ้วไหน ลุ้นอยู่ไง ลุ้นอยู่ว่าเขาให้
ก็เป็นแบบเหมือนของขวัญเขาเรียกว่าอะไรเหมือน เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นว่าเราเหมือนทำงานเยอะอะไรอย่างนี้เขาก็จะห่วงสุขภาพอืมประมาณนั้น
อิจฉามันก็เป็นห่วงด้วย
no แม่ก็ ไหว้ไหว้
มันรู้ว่าอย่างนั้นอยู่
เขาเขามีให้ไหว้ใช่
ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหรอ ต้องขอใช่ไหม
มีนะเขามีให้ขอเรื่องความรัก
เขามีให้ขอ
โอเค
ได้ไหนว่า
ขอได้ทุกเรื่องนะคะที่นี่
ไม่งั้นให้เบลพานำไหว้
เออ
มาได้ค่ะ
ให้เบลนำว่าได้ไหมคะ
ไปเดี๋ยวเลิกสัมภาษณ์ค่ะไป
เอาไปไหว้
จะพาไป เอาชวนไปไหว้แล้ว ล้อเล่นล้อเล่นค่ะ
เออ เห็นมีไป เยี่ยมญาติญาติคุณพ่อ
ใช่ค่ะก็ปีนี้เหมือนพาคุณแม่กลับอังกฤษค่ะก็ไปเยี่ยมญาติในรอบแบบนานมากที่ไม่ได้ไปค่ะก็ เออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเขาก็มีมีลูกมีหลานกันแล้วเราก็เออสดชื่นเลี้ยงหลานความจริงเป็นเหลนด้วยมั้ง <laughs> ถ้านับตามศักดิ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อบอุ่นดีค่ะ
โอ้
เป็นไงบ้างได้ไปเจอแบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ค่ะคือเหมือนไม่ได้ไม่ได้เจอกันมาค่อนข้างแบบสักพักหนึ่งเพราะว่าเรื่องเอ่อติดเรื่องโควิดด้วยเดินทางไม่ได้อะไรเงี้ยความจริงก็กะว่าจะไปหลายปีแล้วค่ะทีนี้ก็ได้ไปก็ได้รับบรรยากาศดีๆอากาศสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนไปชาร์จแบต
อ่ะสุดท้ายแล้วเบลอวยพร
ตรุษจีน
อ่ะตรุษจีนเลยค่ะ
ตรุษจีน
ค่ะก็ปีใหม่ด้วยแล้วก็ตรุษจีนด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะแข็งแรงแข็งแรงคิดอะไรสมหวังทุกๆอย่างนะคะขอให้เป็นปีที่ดีปังๆก็ประสบความสำเร็จในทุกประการเลยนะคะ Happy New Year ค่ะ
ครับ
ขอบคุณเบล
เขาอวยพรอยู่ไม่ต้องเชื่อปีหน้าเขาแต่ง
<laughs>
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่ะไปพรหน่อย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะยุบใหม่มา เบลเบล
อ่ะขอขอขออีกรอบเดี๋ยวขอ